คือจะอย่าบอกนะคลิปอัพ
อีกหน้าตา
คืออีกสักตาไหม
จบ
จะเอาอีกเหรอ
อีกสักตาไหม
อีกสักตาเถอะ
โอ้โหได้ combat supply ด้วยได้ได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย ไปแล้ว ต้องไปละ
เอา
ไปแล้ว
ยังไม่เที่ยงคือยังไม่ปีใหม่เลยเอาไม่ถึงปีใหม่ไปเลยโชว์โชว์
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่มีคนติดใจด้วยติดใจในรสชาติอากาศ
ไม่ตั้ง
อ่าเฮ้ยแล้วใครไปฝั่งเราใครไปคนหนึ่ง
ติดมีด
เออใครวะ
พี่
ดูอะ
พี่โมไป
อ๋อพี่แมนไปแล้วโอเคครับขอบคุณพี่แมนครับที่ให้
ไม่ไม่ยังอีกยัง
เฮ้ย
ไม่ยัง
เกียรติ
วันนี้มาให้เกียรติครับอ้าว
เอาไอ้ต่อต่อมันชอบชอบยังไม่
อ่า
ไปไหน
อ่ะพี่โบกลับมาแล้ว
ปีใหม่เลยยาวยาวโชว์โชว์เลยไม่ปีใหม่
เอาวะตาสุดท้าย
บอก
เอายันเอายาวๆไปเลยยังไม่ปีใหม่เลยเนี่ย
เอาอย่าง
อืม
ปุ๊บพอปีใหม่ปุ๊บทุกคนเลยนะนัดด้วย
คือตอนเนี้ยไม่คือเมื่อกี้นั่งฟังทนโล่แบบ
เกลียดเอาลูกโป่ง
ยิงไม่แบบน้ำตาไหลอ่ะ โอ้แม่งตึงอ่ะ
ตึงว่าศูนย์เจ็ดอะศูนย์เจ็ด
เรื่องเขาโหดเล่นอะไรกัน
อ้าวมึงศูนย์เจ็ดกันอยู่คนเดียวเขาหนึ่งเจ็ดกัน
เออ
การแข่งได้ตัวหนึ่งนี่โคตรโคตรโคตรภูมิใจ
โคตรจะตึงเลยอ่ะ นี่พูดแต่ไก่โคตรจะตึงอ่ะ
<laughs>
โอ้ตายห่า
อุ้ยแถวบ้านยิงปืนกันอีกแล้ว สิบ
ครับ
น้ำตาไหล
นาทีครับสิบนาทีครับสิบนาทีจะปีใหม่ครับ
อีกสิบนาทีครับต้องรีบจบ
เฮ้ยสิบ เดี๋ยวสิบ
เป๊ะ
เคยเจอ
สิบนาทีนี่เป็นพักก่อนไหมแล้วหลังเที่ยงคืนมาเจอกันที
เกิดมาเพิ่งเคยเจอนะไม่ใช้ปืนแม่งด่า
ใหม่ อะไร
ใช้มีดแม่งด่าเฉยเลย
เออเจมี่ไม่ด่าซะงั้นนะ
เป็นอะไรบ้างวะ
เออผิดปะวะใช้ไบโอเดตผิดเหรอ
กระจายกำลังไว้แม่แทรกซึมสองฝ่ายจะได้
จะได้
มันๆกัน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ตายทีเดียวหมดใช่ไหม
ไม่รู้ว่าก็กด print screen ไว้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่ว่าจะได้ขุกเขาความมันหน่อย
เฮ้ยชวนพี่กุ๊กมาเลยดีกว่า
อ๋อ มีใครก็ชวนมาครับจัด
เออพี่กุ๊กนอนอย่าง
มาดิ
เต็มครับ
ออกมาพี่กุ๊กครับสนใจไหมครับเอเคติดมีไรแทงครับ
สกอร์เดสสกอร์เด
เดี๋ยว
นอนแล้วทิ้ง
สจากหนึ่งจุดห้าหนึ่งสองนี่เหลือห้าหนึ่งหนึ่งแล้ว
นี่เราเป็นผู้กล้าดีกว่าเราขึ้นไปข้างบนเป็นผู้กล้าพอ
เออ
เออนี่มันต้องมีไส้ศึกไส้ศึก
เออ
อ่าอ้าวไปกันหมดเลยดีมากขอบคุณครับ
ไอ้ศึกมีแผนแผน
สึก
ไม่พอโอ้มาแล้ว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 
เฮ้ยดูชื่อ
โอโล่ศูนย์ศูนย์
มีคนสนใจ
เฮ้ยดูชื่อ
ใจคน
โอโล่
โอ้ยสุด
นึกว่า ขอคน
กดเลยไปเลย
สุดท้าย
ก็เลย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 รอมาก่อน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 
มันได้มันเอง
พร้อมนะกดนะพร้อม
พี่
ไปเลยไปเลย
พี่
โอ้
โอ้
ด่าอะไร
โอ้
แม่ง
วะเนี่ย
ชิดลี่เลยด่านนี้
แทงโคตรยากเลยอ่ะ
โหด่านนี้
ถ้ายิงถ้ายิงได้นี่ปกติไงถ้าเกิดต้องใช้มีดนี่แม่งมันนะ
โอ้ย
คือโคตรตีอ่ะ
ไม่ยิงยิงได้ก็แบบโอ้โห
โอ้แม่งเอ้ย
วอลแบง
เหมือนระยะมันสั้นแปลกๆเหมือนใช้ยากแปลกๆนี่
วอลแบงค์ไง
ใช้ยากใช้ยากไวโอเน็ตใช้ยากกว่า
แต่ยาก
ไอ้ดีเลย์ก่อนโจมตีมันนานอ่ะครับพี่อยู่
เหยียดแมวเฮ้ยไอ้หัวเกียนตรงนั้นอ่ะนี่เด้ เอาเช็คไปจิ้มมั่ว
เจแตก
นางล้อมเป็ด
ไปไหนดีวะไปไหนดีวะ
ไหนเป็ดอะไม่เห็น
ไปไปไหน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 
ไม่เห็นเป็ดอะ
เดี๋ยวดีวะ
หลุยแบงค์หลุยแบงค์
จี
ไปไหนอ่ะ
บีเดอะเฟส
นำตามตามผู้นำตามผู้นำ
ตาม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 อ้าว ทางนี้มัน
พี่คีโมไปไหนพี่แมนไปไหน
ช่วยด้วย
โอ้
เฮ้ยทางนี้มีเว้ย
ไปไหน ไอ้ยังไม่ตามกูมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันตามมามันตาม
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
คือคือการแบบพยายามไม่หัวเราะไม่ค่อยทรมานอ่ะ
เฮ้ยชาร์จเสร็จแล้วชาร์จเสร็จ
ตามพี่มา
เฮ้ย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 
ตะโกนอะไรเนี่ย
แก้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 
แล้วเอาภูมิใจกำระเบิดทิ้งไว้กำระเบิดทิ้งไว้กำระเบิดทิ้งไว้ เอาเอาระเบิดทิ้งไว้กำระเบิดทิ้งไว้
แก้ครับแก้ครับแก้เลยแก้เลย
ระเบิดอยู่ไหนระเบิดอยู่ไหน
แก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 
ระเบิดอยู่ไหนระเบิดอยู่ไหนหาไม่เจอ
เอาไม่แก้เรา อย่านะอ้าวอย่านะเราเป็นเพื่อนกันนะอย่าอย่า
โอ้ว้าว
เอ้ยเอ้ยอะไร กดตอนจบ
อ่า
กบฏตอนจบ
เฮ้ยมีไก่
กบฏตอนจบดีกว่าเฮ้ย
That was the message. He is the message.
Here's the message.
คิวคนเดิม
เออ
เอาพี่เตรียมตัวหมดไอ้ไก่ออกได้แล้วเดี๋ยวเราจะเปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทิ้งกูอย่าเพิ่งทิ้งกูดิ
ปั๊ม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 
โอ้ยอ้าว
ไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ย
ดำดำ
เฮ้ยเฮ้ยพวกเราเป็น Slender เว้ยมีคนสะสมกระดาษ กระดาษที่ลูกเราวาดเราต้องไปทวงกระดาษคืน
อ๋อ
อ้าวเจนิสาวะไปแล้วครับ
อ้าว ทีเซริซาวะ had been slain
นะฮะ
Repeat เซริซาวะ
จิ้มดะเลยอะ
had been slain
โอ้เสียง
มานั่งวงกัน กงเล่า
แทงให้เสียวเลยล่ะค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
รับรอง
อุ้ยเสียง
ระเบิดไก่
โทษ
ปืนเสียงปืนไอ้เหี้ยกันไฟไอ้เหี้ยกันไฟ
รับรองสนุกแน่
กูมาแล้วฮูรา
so scary
เฮ้ยไม่ใส่
ไม่พี่แมนระเบิดมาของอ้ำ ระเบิดมาของอ้ำ
อามยาเอาแมงชั่ว
อ้ำลีลาด้วยเว้ย
อ้ำมันใจระเบิดด้วยนั้น
ดู โอ้
That was the message.
นักลองด้วยครับ คนอยู่หน้ากล้องครับ
There was no message.
เออ that was the message
ทำอะไรกูรู้นะ
ที่ทีมเรากำลังเสริมมาสองคนแล้วนะ
ตากล้องนะ
อะไรไว้เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวแล้วไม่เอาแล้ว
มืด
อุ้ยยึดมือปิง
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เซริซาวะวิ่งหนีเซริซาวะวิ่งหนีเซริซาวะโอ้ยเซริซาวะบ้าเออ
เหี้ย
เอามาดู
ข้ามันข้ามันข้ามัน
ลงมา เลย
It's over one thousand.
เกิด
ข้ามันข้ามัน ข้ามัน เสียงเด็กคอสอะ
คนท้ายอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวบ้า
เอาจนมุมแล้วเก็บกระดาษเขาแปดแผ่นแล้วเอา
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เอาแปดแผ่นแล้ว
เฮ้ย เหลือเสียคนเดียวด้วย
จิมมัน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 
เสียงนานจึ๊ก
เอาวะ
It's over nine thousand.
แอน เซริสวา
ขับไม่ได้ยังหลับกันทั้งบ้านแล้ว
คือแบบว่าเอ้ยกูอยากขับ
โอ้เซริสวาเดี๋ยวปิงเซริสวา
ใช่
โทษโทษโทษ
เฮ้ยจะอืม เฮ้ยจะ
โอ้ยน่าจะ
เฮ้ยเฮ้ยจะจะอ้าว
พาม
กระตุกอะ
เจ๊
อุ้ยปืนตก ปืนใครเนี่ย
ว้าวบ้านไฟ เอ้ย
อ่า
ผงเอิร์ธโบคิว
เอาแล้วครับเหลือสองตัวท้าย
สองนอกับปืนของเขา
เวทวอลมาแล้ว
บอยวอ
เอ้
ไหนวะ
ย
อยู่ไหน
โอ้ยปวดหัวเลยอย่างเงี้ยอย่างงี้บ้านไหนวะ
Where the hell are they?
เขาเก็บ เอ เค ด้วยใจรักครับเขาจะทำอะไรครับ
อีกหกนาทีนะครับ
อ๋อ
Six minutes remaining.
ฟรีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันกำลังเดินหลั่นล้าอยู่
Now message. Here's the message.
อือ
ละลาย
The American thought it could save us when they find that body.
ฮึเย่ อ้าว
โอ้โหแม่งออกไปแล้วตัวหนึ่ง
ไอเซริซาวะอยู่ไหนเซริซาวะ
อ้าวไปไหนแล้ววะ
ละลายอยู่ไหนวะ
แล้วเออแล้ว
ละลายอยู่ไหนวะ
ศพนะครับให้ใจจิ้มศพให้แน่ใจก่อนว่ามันตายยัง
แหมมีจิ้มซ้ำมีย้ำมีย้ำเฮ้ยเซริซาวะเซริซาวะ
โอเคตายละ
ปืนเลยพี่ปืนเลยปืนไป
มันวิ่งตามแล้วอ้าว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ยิงแล้วมันแทง
เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย อ้ามอ้ามยื้อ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 ให้มันอยู่ในยื้ออยู่ในให้มันอยู่ในไว้ เออ เช็คศพไว้อ้ามเช็คศพเช็คศพ
เช็คศพ
เช็คศพ
เช็คศพเช็คศพ ทำจากกันเอซี
เออ เอาอยู่พิมพ์มาแล้ววะ ไม่ออก
Something ครับพิมพ์ something
อย่าลืมนะใส่โทโรโร่ด้วยนะ
โอเคครับ
เออเดี๋ยวหาโหลดก่อน
ไม่ได้ได้โทโรโร่ไปแล้วเอาเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เฮ้ยมัน เป็นสวะเป็นสวะอ้าย
มัน Slender เว้ยอ้าวไม่นะ
อ๋อ
ไม่นะไอ้ทำพี่น้องค่ะ
เอาเขาไปแล้วระวังซีโฟดีกว่า
มันต้องตา
เฮ้ยเฮ้ย
ย
โออิชิโออิชิใช้มีดโออิชิ
โดนจ้วงแรงั
ร นก็เก็ตจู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 เก็
ยิงไงยิงเลยยิงเลยยิง
ตจูเก็ตจูเก็ตจูเก็ตจู
It's over nine thousand.
Get to the chopper ไม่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 
เอาเอาเอา
วิ่งจะไปโดนจะไปโดนจะไปโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดน
เขาไปตีตรงไหนวะ
โอ้ย
จะไปโดน
โดนเออ
ข้างหลังพี่แม่ข้างหลัง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
นะ
เมื่อพี่น้องกูจะสู้กูจะสู้กูจะสู้
เออ
เพื่อพี่น้องกูจะสู้
มีลั่นมีลั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูจะสู้ กูจะสู้
โอ้โห
จบอย่างสวยงามเช็คศพเช็ค
สวยงาม
เพื่อพี่น้องกูจะสู้
จุดพลุกันแล้วนะครับ
แถวบ้านนะหนึ่งนาทีอะ
แต่พี่สาวไอ้สัตว์
คำคองสุดยอด
โออิชิคาปูแกก็โคตรสปิริตนะครับนะไม่ยิงกันเลยนะครับ
โอ้
ปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
ดีปีใหม่ครับทุกท่าน
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่
โคตรกระตุก
สวัสดีปีใหม่ไม่โดนตัว
เซริซาวะมากับห้าของเขา
เอาละฮะสำหรับผู้ที่เพิ่งมาชมวิดีโอนี้นะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนตำบลไหนเวลาไหนก็ตามครับสวัสดีปีใหม่สองพันสิบสี่ฮะ
อือฮึ
อุ้ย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 
แล้วก็อย่าลืมครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์แชร์
อุ้ย
อ้าวพี่อ้ำไม่ยิงอ่ะ
subscribe นะฮะ
มันเอาพารายิง
อ๋อไม่ได้ยิงมีดด้วย
เช็ดเก้
ไม่เราเขาจะปืนเขาจะอะไรก็จัดไปเราแค่จะมีด
นี่มันเอาพารายิง
เราแค่จะ
โอ้
มันที่มันที่มัน
บาโยเนตกัน
อ่ะ
ตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงปืนอ่ะ
กรรม
โหวตครับพี่โหวตเลยโหวตโหวตโหวต
ไม่เราไม่โหวตบอกแล้วไงใครจะใช้อะไรใช้ไป
ไม่ไม่ไม่เราไม่กดกด
เฮ้ยเราต้องเออไอ้นี่เว้ยทำการกบฏเว้ยคนไหนคนไหนใช้ปืน
พวกท่านครับพวกท่านครับตอนนี้
ไหน
ตอนนี้ได้เข้าสู่ปีสองพันสิบห้าใช่ป่ะ
สิบสี่
สี่
เอาเอามาจากอนาคตครับ
สี่
เอามาจากอนาคตเหรอ
เอามาสิบสี่ครับสองพันสิบสี่เรียบร้อยแล้วอุ้ยเซนิสว่ามาเก็บสองพันของเขา
แม่งยิงพลุกันเนี่ย
อุ้ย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 
เออบ้านมีคุกไง
ตัวพี่ยืนต้องมองมากเลย
อ๋ออ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
โล
กูไม่ยอมเว้ยในชายชาติทหารกูยอม
แป๊บนึงกี่เมีย
ไอ้
โทรมา
ชีพดีกว่าถูกศัตรูสังหาร
อุ้ยแถวบ้านนะเนี่ยจุดสี่ห้ายิงขึ้นฟ้ากันใหญ่เลย
ลาก่อนชายชาติทหาร
โอ้
มันน่าจะมีทำฮาราคิรีด้วยตัวเองนะเว้ย
เออ
คาราคิรี
ทำไมไม่มีวะ
ไม่ถ้าไม่ถ้าสมัยนี้ยังฮาราคิรีกูว่าเอาเมียดสีบขาแล้วค่อยเหนี่ยวไกดีกว่ามั้ง
เอางั้นเลยเอางั้นเลย
เออเนาะ
ให้ยากคนสมัยนี้ บุกเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ติด
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันติดอ่ะ
เอ้ย
ปั๊ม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 
เข้าชาร์จเลย
ปั๊ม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 
แลกกันแลกกัน แลกกัน โคตรลุม
ไอ้สโลแกนของ วี อาร์ คือเราล่ากันเป็นทีมใช่ป่ะใช่
อ่า
อุ้ย
ครับเราแทงกันเป็นทีมอุ้ย
เดี๋ยวตกใจหมด โอ้ยเอาเฮ้ย
โอ้ย
โอ้
ไม่ไม่กบฏ
อ่า
ถ้า
กบฏ
อะไรดังปังนี่อย่าตกใจครับ
กบฏกบฏ
ลงมา
จุดพลุ
ไม่ใช่บ้านพี่บ้านเดียวบ้านผมก็ด้วย
กบฏกบฏ กบฏกบฏ
บุงปังปุงปังเลยเนี่ย
เออ
อุ้ยเจ็ด
เฮ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่ก็จะสิ้นสุดครับคลิปปีใหม่
เฮ้ยไม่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 
โหล โหลโหล
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ฮัลโหล
โหลยัง
ปีใหม่แล้วนะฮะทุกท่านฮะ
ใครเอ่ย
เออสวัสดีปีใหม่ครับไอ้กี้เปล่า
กี้พี่จี้เอง
อ่าพี่กี้สวัสดีครับแหมมาเกือบทัน
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เอาเอา
It's over nine thousand
เอาแล้วคีโป
เอาละเอาละครับ
เฮ้ย
อ้าว
เอา
It's over nine thousand
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เออ
Happy New Year อยู่
Happy New Year นะครับ
Happy New Year จ้า
โอ้ยแถวบ้านผมยิงกันใหญ่เลยเนี่ย
พี่เยอะนะคร
โอัชิคาบุโอชิคาบุโอ
บ
พี่เชียร์ทุกท่าน
ชิคาบุ
What
คาบุคาบุ
พี่กี้ลองมาครับ
อ้าว
โอเค
What kill me
ไม่ทัน
เสือ
อ้า
เสืออยู่เปล่า
คุยกับคุยกับ
ลุง
นี่อยู่
คุยกับตาอ้ำอยู่เหรอคุยกับตาอ้ำตาแกรมอยู่เหรอแต่
อ่าบ้านตอนนี้บ้านผมได้
เหลือหา ครับที่ครับ
มติเอกฉันท์นะสำหรับวันนี้
ไม่ใช่คุยกับ เอ่อหวานใจอยู่ครับ
ใครครับอาเบะครับ
เยสหวานใจคนไหนวะ
อาเบะแน่ๆเลย
หวานใจที่ชื่อ
หวานใจคนไหนวะ
หวานใจที่ชื่อโรสแมน
คือคือตอนนี้นะ
ฮะ แต่ไหน
โรส
ครอบครัวผมได้รู้แล้วว่าวันนี้คือวันอะไรที่แท้จริงแล้วอ่ะ
ยูเอาไปกิน
นี่
ไม่
วันพุธ
ไอ้
ที่แท้จริงแล้ววันนี้
วันอะไรเอ่ย
มันคือวันพุธ
คือวันกองทัพไทยครับ
เออ
เพราะ
เหรอ
ศาสนายิ่งใหญ่ความใจเด็ดเดี่ยว
ว่าสังเกตไหมทันทีที่ปีใหม่ปุ๊บแม่งทุกคนเอาปืนมายิงกันหมดเลย
เดลิซาว่ากู
แสดงแสนยานุภาพกันทุกบ้านเลยครับแสดงว่าวันนี้
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เป็นวันกองทัพไทยละ
ปืนมีไว้ยิงไปเอา
อ่า
โดนเรียก
มาแท็กกัน ปืนมีไว้ ยิงไม่มีไว้แท็ก
Happy New Year เด้อ
<laughs>
ว่า
ว้าว เฮ้ยระลึกแต่ท่านมิคาเอลก่อนดิ
ไม่พี่โยก็กองทัพไทยไว้ไอ้นี่ไงก็วันนี้ยิงกันกี่บ้าน
เออ เฮ้ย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 ทุกคน รอบรอบหน้าเราต้องยิงยิงประกาศเกียรติทีละเตรียมประกาศเกียรติท่านด้วย
ไอ้เสือเสือยิงว่ายิงเลยครับยิงยิง
เออ
อย่ายิงเสือ
โอ้ย
เออ ลืมไปแล้วเหรอแม่ง
เสืออย่ายิง
อาจารย์
แม่งยิงทะลุผนังนะ
เนี่ยยิงกันใหญ่เลยอะ
อ่าครับเจียเจียนเจียนจะยังไง
เฮ้ย
ไม่
สี่ห้าเจ็ด
อ้าว
ไม่ทำ
เฮ้ย เดี๋ยวเกิดเกิดเสร็จแล้วต้องยิงยิงประกาศศักดาท่านด้วย
ฆ่าตัวตาย
ไปโทรมาใหม่แล้วเขาขอคุยอ่ะลง
ทุกคนอย่าไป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  เราจะประกาศศักดา
ประกาศสักดาแล้ว
ท่านไปสู่สุคติ
เนี่ยครับยิงขึ้นฟ้าครับเนี่ยเขาชอบยิงขึ้นฟ้ากัน
โอเค
เอาแล้วเพลิซาวิ่งเพลิซาว่าเขาวิ่งไปไหนวะ
ขอเถิด
แต่ถ้ามิคาเอลเว้ย
แต่ท่านมิคาเอล มิคาเอลชูมัเกอร์ใช่ป่าวะ
คนละอันแล้วนั่นน่ะ
คาริชอป
ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดแห่งจังหวัด
ก่อนผมกลับมาแล้ว
เมื่อกี้ใครเล่นนะเสือยิงใหญ่เลย
ตาม หากท่านได้รับนี้แสดงว่าเรามีของท่าน
อุ้ยอุ้ยเอาเต๋า
จะฆ่า
เล่นโหมดอะไรอ่ะ
เล่นโหมด demo ครับ demo อาวุธ
เล่นโหมดอะไรกันอยู่เนี่ย
อาวุธแบบฟรีเลยอยากใช้อะไรใช้ไว้อาวุธ
เยส
แต่พวกเราจะ
เออ
เยส
สรรเสริญ
จิ้ม
แต่
ท่านมิ
จะจิ้ม
ถ้าพี่กี้มีมีดมี
คาเอลต่อไปเว้ย
เอ เค ติดมีดพี่เอามาแล้วก็เอามาไล่จ้วงกัน
เอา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 
เฮ้ยพี่พี่ไม่มีคอม
พี่สบายดีครับ
โอ้ยชี
สบายดีปีใหม่สบายดีปีใหม่ครับ
สบายดีจ้า สบายดีจ้า
เออสบายดี
สวัสดีทุกท่านครับ
สบายดีปีใหม่จ้า
คิดถึงพี่กี้มากๆนะครับ
โอ้โหดูมันยิง มันเอาทุกอย่างยิง
เรามาขุดทองกันเสือ
ในปีใหม่นี้ผมไม่ต้องการอะไรจากพวกคุณนะฮะขอแค่เป็นคนดีอ่าอยากให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาที่บางทีมันอาจจะไปไม่เข้าหูใครบางคนก็ตามคือเราไม่ได้อยู่คนเดียวใน
เอาแล้วครับ นินจา
ครับ
สังคมเนาะก็อยากให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับทุกท่านครับ
อ่าครับ
อ่าในฐานะผมก็ขอพูดในฐานะกันที่ว่าเป็นรุ่นพี่อาจจะดูแก่ไปหน่อยอ่ะ ถามว่าเป็นรุ่นพี่ไหมก็ไม่เชิงเพราะว่ามีไอต้าคนหนึ่งมันก็แก่แต่มันก็ไม่ได้เข้ามาตรงนี้มันก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นคนแข่งอีกอย่างคือเวลาเราเวลามันเรียนมันไม่เหมือนกันเนาะอยากให้ระวังเรื่องคำพูดแล้วก็คือทุกคนดีหมดทุกคนเป็นคนดีอ่าไม่ได้ใช้โปรไม่ได้อะไรมากถึงจะโวยวายเรื่อง
อืม
ซี เอ็ม ก็ตามแต่นั่นคือสิทธิ์ผมเข้าใจว่านั่นคือสิทธิ์ของคุณที่จะอยากให้เห็นว่าเกมของคุณดีขึ้นกว่านี้ อ่าผมก็เข้าใจเคารพความตัดสินใจทุกคนแต่ว่าบางทีคำพูดของเราเนี่ยอาจจะต้องระวังเพราะว่าอ่าเราไม่ได้อยู่สังดูเราไม่ได้อยู่ในสังคมคนเดียวจริงๆนะฮะระวังตรงนี้ด้วย
อือฮึ
นะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณครับ
อ่า
เออ
สา
สาธุ
เรา
เออแล้วอย่าเออแล้ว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 
ธุ
เรามีพูดบ้างนะโอเคขอปิดเสียงเกมก่อนก็นะ ชแนลเรา
อยากได้ พี เอส สี่ ไอ้ห่า มึงซื้อให้กูได้ป่ะกูอีกเนี่ยกูยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเสียตีเป็นของขวัญ โอเคเดี๋ยวขอพูดบ้างก็ กี่ปีแล้วที่ทำชแนลมาตั้งแต่เอ่อมมห้ามหกนะ สมัยเรามอยู่มห้ามหกก็สองปีละที่ทำคลิปมา
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อาจจะมีช่วงหนึ่งที่หายไปบ้าง
สี่สาม อ่ะ
นะพอสอบเข้ามหาลัยตอนนี้ก็กลับมาทำชแนลตามปกติ ก็แบบว่ามันมีหลายคนก็มาเอ่อก่อกวนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เอ่อช่วย ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้นะนึกไม่ออกพูดอะไรว่าตอนนี้กูง่วงแล้วนะ
นึกไม่ออกรู้ว่าโดนเขาแทง
โอ้ยโคตรแหลกเลย
อ้าวมีดราม่ากันนะครับ
อ่าอ่าอ่าจะเครียดไม่ออกแล้ว
จุดสองสองรัวเลยบ้านผมเนี่ยจุดสองสองรัวเลย
อ้ำอ่ะไม่พูดอะไรบ้างเหรออ้ำ
จะพูดกันทุกคนเนี่ยแหละบอกเบยณเวลานี้
อ่ะ พี่พี่พี่คิมพี่แมนกล่าวแล้วพี่แกมกล่าวแล้วมาก็ข่าวผมนะ
อ่า
ก็
ไม่รู้อะไรแต่ขอขอข้ามพูดเดียวกันสักนิดหนึ่งก่อน
อุ้ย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 เอาเหรอเฮ้ยเอาเหรอเฮ้ยเออ
ของเคลียร์
ผมก็กล่าวว่า ก็เป็นปีที่สามสำหรับปีที่สี่เลยครับ channel ผม ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละก็รู้กันอยู่ว่าผมทำยังไง
ไม่รู้จะทำเหมือนกัน
สัมภาษณ์ผู้มีประสบการณ์
นั่นมาไม่มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้คนนี้
อ้าว แต่พอผู้มีประสบการณ์โอ้ย
ครั้งเดียวนี่ร้อยเป็นลูกบวชเลยป่ะ
อุ้ยไอเสือ
ฝากไม่มีค่าด้วย
สัมภาษณ์นักสแครชเกมผู้มีประสบการณ์
ว้าว
นักแคสเกม
สัมภาษณ์นักสแครชเกมเนี่ย
แต่แคสติดติดติด
ทำอะไรกับเกมวะอยากรู้
มาแล้วพี่
อ่ะอ้ำต่อดี
อ่ะก็ อยากจะบอกว่าขึ้นปีใหม่ครับอะไรก็ใหม่ๆเพราะงั้นชีวิตเราก็
แฟนก็เปลี่ยนใหม่ทุกอย่างก็เปลี่ยนใหม่
เออ
แค่นอนก็เปลี่ยนใหม่
ไอเสือ ไอเสืออยู่ไหนวะ
เปลี่ยนใหม่หมดแม้กระทั่งกางเกงใน
เอ้ย
หาตำแหน่ง
ของ
สักพักมัน
ไอเสือแป๊บ
เอ้ยเอ้ยให้ให้
ก็เปลี่ยน
หาตำแหน่งไอ
อ้ำพูด
ข้าราชการ
เสือแป๊บ
บ้างเหอะ
อ้ำขอทิ้งวิญญาณแห่งการ
ให้อ้ำพูดบ้างเหอะ
เฮ้ย
ใช้ bayonet แป๊บหนึ่งนะ
ก็
สำหรับคนนี้ผมยอมไม่ได้จริงๆ ผมยอมไม่ได้จริงๆ ใจเย็นใจเย็นยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนมึงมึง
รักแฟนมา
เอาพูดต่อ
กลับไปที่โรง
ก็
เออเออเออแดดก็
เริ่มปีใหม่ทำอะไรใหม่ๆครับ
ยิงแมง
อ่ะ
ชีวิตง่ายนะ
กลับทีม ความไอ้บ้า
เริ่มปีใหม่กันด้วยไอ้บ้าเลยทีเดียว
จีจีจี
แรงเสีย
อิวอิวอีใช่ดีกว่าใครวะ
โอ้จีจี
อีโอ
ใครมันยิงวะ
อีแบก
จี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 
จีจีวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ส่งข้อความคุยกัน
เออ
จีจี
พี่จี พี่จี
จีจี
โอ้ยสำลักโคกบอกเลย
จีจี
จีจีย่อมาจากเก
เก
โจเป็นเกย์ที่ดี ของสังคม
จีจี โอเคจบเรียบร้อย
โอ้ยตายห่ากูจะกูจะขาดใจตาย
มันยังได้เว้ย
โอ้ย
Combat Supply Bridge เนี่ย Combat
เดี๋ยว
สปายแตกได้
Support
ขออนุญาตเอาหน้า
เบสิกสปายเก็บล่าเลย
อ่อน
อุ้ยได้เหรียญด้วยอ่ะ
แป๊บ
ได้ Combat Support เหรอพี่แมน
ได้ เหรียญด้วย
โอเคเดี๋ยวลาผู้ชมก่อนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอ
กูได้เหรียญด้วย
ยังไม่
โจเป็นเกย์ที่ดี
กันใหม่ที่
ไอ้สัตว์ท่านผู้ชม
ของสังคม
วันที่สี่ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชม ชมมึงฟังกูกูได้เหรียญ
ครับผมครับ